คุณมาชมอะไรครับ
มามาซ้อมสนามเด็กเล่นครับ
ที่โรงเรียนไหนครับ
ที่โรงเรียนบ้านกับพี่ครับ
เอามีอะไรบ้างลองดูสิ
อันนี้มีชิงช้า
ชิงช้าก็เหลืออันเดียว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหามาเพิ่มให้นะครับ
โอเคครับ
แล้วคนนี้ยืนทำไมครับ เดินทรงตัวเหรอครับ
แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ที่นั่งสองอันนะครับ
อ่า แต่ว่าตอนนี้นั่งคนเดียวใช่ไหมครับ
นั่งคนเดียวครับเพราะเพราะข้างหน้าเพราะข้างหน้าไม่มีใครกล้านั่งเลย
<laughs> นี่นี่นี่คนนี้คนนี้ทำไว้นี่ วันฝนตกคนนี้ทำไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขูดออก เดี๋ยวจะขูดออก
นี่ครับแล้วก็เป็นชิงช้าสีชมพูครับ
อันนี้เขาเรียกอะไร เดิ้งด่างเหรอ
ไม้โยกเยก
ไม้โยกเยก อ๋อเขาเรียกไม้โยกเยก
ไม้โยกเยกสีเหลืองนะครับแล้วก็แล้วก็สีน้ำเงินครับ
อ่า
แล้วก็แล้วก็สีแล้วก็สีแดงหูหักนะครับ
เอาหูหักเลย
เนี่ยตรงนั้นอ่ะ หูหัก
<laughs> โอ้ย คนพา คนชมพาชมโรงเรียนสนามเด็กเล่นโรงเรียนบ้านกับพี่ก็โอ้ยพูดเก่งมากเลย อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้ครับ อันนี้ อันนี้ที่ปีนป่ายครับ เห็นไหมครับ
อ่า ที่ปีนป่ายมีประโยชน์ไหมครับ
ได้ แล้วก็มีครับไม่ไก่กัน
เอาลองลอง
เด็กจะได้มีสุขภาพดีครับ
เออ มีสุขภาพดี แล้วเขาขยับไป พอไปตรงกลางแล้วเราก็เปลี่ยนไปทางอื่นได้
ใช่ครับ ต่อไป
มุดมุดมุดข้างล่างก็ได้ คนตัวเล็กๆก็มุดข้างล่าง
ต่อไปก็มาตรง
นายนายไม่ไม่ใช้ไม้ลูกมันจะอันตราย
ต่อตรง ต่อไปก็มาตรงนี้ได้ครับ ต่อไปก็
อ่านั่น
ต่อไปก็ลองแบบนี้ได้เหมือนกันครับ
อ่า ลองไปตรงนู้นดิ
ของสุดท้ายแล้วนะครับ
อะไรเอ่ย
อันนี้ที่ปีน พี่ก็ครับพี่ก็ไปบินเลย
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยสุขภาพแข็งแรง เขาห้อยโหนลูกเขาเอาเท้าขึ้น แล้วแล้วเขาก็ไปเรื่อยๆไปด้านหน้าเรื่อยๆโดยที่ไม่ให้เท้าติดดินไง
เหรอ
อ่า ลองทำซิเนี่ยน่ะน่ะน่ะองศาทำได้เลยเห็นไหม องศาทำได้
พี่ลองแบบนี้
เออเอาเอาเอาเท้าขึ้น เออ อย่างนั้นแหละมันจะได้สูงสูง เนี่ยเล่นทุกวันนะ สูงนะ
อันนี้ของสุดท้ายครับ
อ่าพาพาน้องเดินหน่อยอ่าน้ององศาเดินกับพี่
มี
เดินตามพี่ไปเลย อันนี้ทรงตัว
เฮ้ย
อันนี้เป็นการทรงตัวนะครับ อ่าพี่พี่ก็จะเร็วหน่อย น้องก็จะน้องก็ไม่ตามอีก น้องก็ห้อยโหน น้องก็ห้อยโหนครับ สนามเด็กเล่นโรงเรียนบ้านกับพี่ครับ
ก็ไม่เห็นอันนี้ก็จับแล้วก็มาดู แล้วก็มาดู
ตรงไหนอีก
ของที่ตลกที่สุด
อะไรตลก
ไม่รู้ แต่ที่จอดรถใครเอาใครเอารถเข็นล้อเดียวมาไว้ตรงนั้น
อ้าว ก็พานลงก็ทำงานไง เขาเอาใส่ เอาใส่ใบไม้ใบท่ามา
นั่นไงแต่ที่มันมีสีที่สีฟ้านั้นสไลเดอร์พังแล้ว
เออสไลเดอร์มันพังก็กลัวเด็กจะเป็นอันตรายก็ต้องเอาออกสิลูก ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเด็กเล่นแล้วมันจะเป็นแผลไง อันตรายไง
ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือที่ออกกำลังกายสุดท้ายแล้วนะครับ
สนาม อันนี้อะไรครับ สนาม
ฟุตบอลครับ
สนามฟุตซอล
ครับ
สนามฟุตซอลตอนนี้มันร้อนอย่าเพิ่งลงไปลูก มันร้อน
แล้วก็แล้วก็มีที่ที่ร้องเพลงประเทศ
อ่า
ประเทศไทยด้วย
เห็นไหมสีไอ้ดอกไม้โรงเรียนสวยไหมลูก
สวยครับ
เขาเรียกดอก
ดอก ดอกเหลือง
ดอก
ดอกทอง
<laughs> ดอก ดอก
ดอกเหลืองทอง
นี่นี่นี่อันนี้ก็เหลืองนะ อันนี้
เอ๊ะ
อันนี้เป็นดอกคูณ
อันนี้มันดอกแข็ง
โอเค วันนี้เด็กๆได้มาสำรวจละ เนาะ
แล้วอยู่น้ำเย็น
หิวน้ำเย็นไปโอเค